สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาชม ลูกอ๊อด ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของการเพาะพันธุ์ลูกกบสำหรับฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เพราะว่ากบก็ไม่ได้ไข่อีกแล้วนะครับ คลิปที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่นี้นะครับ ถ่ายทำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับลูกอ๊อดบ่อนี้นะครับ เหลือบ่อเดียว นะครับ แล้วก็เป็น ลูกอ๊อดที่เพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่เป็น ลูกอ๊อดอยู่นะครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่ ถือว่ากัดหางหรือว่าหางหดนะครับ เริ่มหางหดแล้วก็มีแต่เป็นส่วนน้อยนะครับ อันนี้คือตัวที่ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่นะครับ ก็ จับใส่มือให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อันนี้คือบ่อที่ นะครับ สภาพบ่อนะครับ ตอนนี้ ก็มีลูกอ๊อดไม่เยอะนะครับ ก็ไม่เยอะ ก็ประมาณสัก พันสองพันตัว นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ ก็โตประมาณนี้แหละครับ น้ำก็เขียวๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำ กะว่าจะใช้วิธีการนะครับ ลดระดับน้ำลงนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้นะครับ สีเขียวมันหายไปนะครับ ก็จะทำการลดระดับน้ำลงนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่นะครับ ที่เป็น พื้นที่ที่เป็นบนบกนะครับ ให้ ลูกอ๊อดนะครับ ที่ หางหดเริ่มหางหดนะครับ ได้ขึ้นไปอยู่กันนะครับ จะได้ไม่โดน ตัวที่เป็นลูกอ๊อดอยู่กัดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธี ทำแบบง่ายๆ สบายๆ แบบรวดเร็วเลยนะครับ สะดวก อันนี้คือตัวที่ นะครับ ขึ้นแพกันแล้วหางเริ่มหดนะครับ ก็จะไปเกาะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งที่เราใส่ไป นะครับ ในบ่อเพื่อให้ ตัวที่หางกำลังหดขึ้นมาเกาะ นะครับ ก็ไม่ได้ใส่แพลงไปนะครับ ระดับน้ำก็จะใช้วิธีลด เพราะว่าเราใช้วิธีการทำให้บ่อลาดเอียง เพื่อที่จะ ระบายน้ำนะครับ โดยไม่ต้องใช้ แพให้กบขึ้นนะครับ เพราะว่ากบก็โตไม่พร้อมกันนะครับนะแม้จะไข่ในช่วงเวลาเดียวกัน แต่เวลา ออกมาเป็นตัวออกมาเป็นลูกอ๊อดนี่จะไม่พร้อมกันนะครับ แล้วก็เวลาโตก็โตไม่พร้อมกัน ก็จะมีสาเหตุไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การกินอาหารนะครับ ตัวไหนที่กินเยอะกินบ่อยก็จะโตเร็วกว่า ตัวไหนที่ไม่ชอบกินอาหารหรือกินได้น้อย ก็จะโตช้ากว่า อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ลูกอ๊อดในบ่อเดียวกันเนี่ย นะครับทำไมมีหลายไซส์นะครับบ่อหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่านะครับสามไซส์ถึงสี่ไซส์เลยทีเดียวถ้าเราจะคัดไซส์ลูกอ๊อดเนาะนะครับเวลาโตมาก็โตไม่พร้อมกัน นะครับสังเกตจาก นะครับบางตัวเนี่ยขึ้นไปเป็นกบ ตัวเล็กแหละนะครับ ในน้ำนะครับก็ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ก็มี นะครับเป็นอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถือว่าเป็น กบ รุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ก็ทำการผสมนะครับทำการเพาะกบแต่เขาไม่ได้ไข่นะครับทำฝนเทียมให้ก็ไม่ไข่ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่เพาะไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ มาถึงตอนนี้ก็เกือบเกือบจะหนึ่งเดือน นะครับ เกือบจะสามสิบวันแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ มีสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ